ครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับผมคือเก่าครับหนุ่มอุบลคนไกลบ้านครับผม มื้อนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 3 นะครับ เป็นการแนะนำในการหาปริมาตรของตู้นะครับ ตู้สิผมสิ นำมายกเป็นตัวอย่างในมื้อนี้นะครับ จะเป็นตู้ D-Max นะครับ เป็น D-Max X Series ปี 2012 นะครับเอาสิมาเบิ่งกันนะครับ เพราะว่าก่อนเราจะไปออกแบบตู้นะครับเราต้องรู้ปริมาตรนะครับของตู้ก่อนนะครับ ตู้ปิดนะครับ แล้วก็ตู้เปิดนะครับ ปริมาตรเท่าใดนะครับ เสียงออกมาแบบใดนะครับ เพราะว่าการออกแบบตู้เนี่ยมันเป็นแค่ออกแบบว่าเราจะให้มันเป็นรูปลักษณ์จังใดนะครับ แต่ว่าการกำหนดปริมาตรของตู้เองเนี่ยครับ มันจะบอกว่าตู้ใบนี้จะดังไปในแนวทางใดนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนมากผมก็จะเอาการหาปริมาตรนะครับก็ใส่กับโปรแกรม BassBox Pro นะครับ เพื่อจะเอา พอหาปริมาตรได้ ต่างส่งได้คร่าวๆนะครับ ผมก็จะเอาค่าปริมาตรนะครับ เข้าไปใน BassBox Pro นะครับ เพื่อจะเบิ่งนะครับ จนกว่าจะพอใจนะครับ พอผมพอใจแล้ว ผมถึงจะเอาปริมาตรนะครับ ของที่ได้มาจาก BassBox Pro นะครับมาออกแบบ เป็นตู้นะครับออกมานะครับ ก็อธิบายรายละเอียด มาคร่าวๆแล้วนะครับเนาะก่อนที่ รับชมรับฟังก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ นะครับ ถ้าเห็นจากรูปนะครับ รูปนี้จะเป็นผมจะได้วาดไว้แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าพี่น้องนะครับ อยากจะให้ผมสอนจนครบขั้นตอนที่ผมวาดไว้นะครับก็คอมเมนต์มานะครับ แต่ว่าใน EP นี้นะครับ จะเป็นการหาปริมาตรนะครับ โดยใช้โปรแกรมนะครับบ่ได้ วาดแล้วคำนวณเครื่องคิดเลขนะครับ เป็นแบบผมคิดค้นได้นะครับ ส่วนท่านอื่นจะใช้วิธีใดก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ว่าผมถนัดในวิธีนี้นะครับ ไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะขอไล่ปิดในส่วนของ ตัวใดที่บ่เกี่ยวข้องก่อนนะครับ ผู้ใด เข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ แล้วบ่เข้าใจว่าที่ผมปิดเนี่ยมันเป็นหยังคือหายไป เข้าไปเบิ่งใน EP ที่ 1 ที่ 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับ ผมก็จะเริ่มเปิดนะครับ มาแต่ละอย่างนะครับไม้แผ่นแรกก็จะเป็นไม้หนานะครับ ก่อนจะขึ้นตู้ตรงนี้ไม้แผ่นนี้ก่อนนะครับแผ่นที่2นะครับ ประมาณนี้ครับ ที่3นะครับแผ่นที่4แผ่นที่5นะครับแผ่นที่6นะครับ แผ่นที่7นะครับ แผ่นที่8นะครับ ที่9นะครับพอเขาเปิดแผ่นที่9แล้วเขาจะเห็นว่า ไม้แผ่นนี้นะครับจะว่างเป็นไม้จะเป็นฐานของไม้แต่จะว่างลำโพงนะครับซึ่งข้างล่างจะเป็นตู้ปิดนะครับผมก็จะพาพี่น้องมาคำนวณตู้ปิดก่อนนะครับผมก็จะสร้าง แท็กขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งชื่อเป็น คำนวณปริมาตรนะครับ เริ่มจากนะครับใส่คำสั่งไล่นะครับ วาด ลงไปกับขนาดเก่านะครับขนาดที่เราสั่งไว้แล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็น surface ขึ้นมานะครับ เป็นพื้นขึ้นมาครับ เดี๋ยวไปคลิก3เทื่อครับตามที่ ผู้ใดที่บ่ทันได้เคยเบิ่งครับไปเบิ่งใน EP ที่1ที่2นะครับ ให้ผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับ Make component นะครับ คลิก3ครั้ง X เมื่อกี้เลือกผิดครับ ไปมาสุดตรงนี้นะครับ ว่าตัวปิดนะครับ มันจะเริ่มจากตรงนี้นะครับที่เขาจะมานำคิดปริมาตรจากตรงนี้นะครับ มาถึงสุดนี้นะครับ เราจะลบตัวนี้เข้าไปนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวจะพาทีหลังนะครับ เราก็จะก๊อป บอกมาข้างนอกนะครับ เราจะแก้ขนาดตัวนี้นะครับ กับสั่งไล่นะครับ หุบตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะตัดตัวนี้ออกนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นไม้ค้ำตู้ ข้างๆนี่ครับเห็นบ่ ผมลบตัวนี้ออกเลย นะครับ ตัวนี้มันจะ ว่าเขาไปข้างในนะครับตัวนี้มันจะเป็นไม้นะครับซึ่งปริมาตรตัวนี้เขาบ่นับนะครับไม้ตัวนี้เขาบ่นับ เราต้องบากเข้ามานะครับ ตัวนี้เขาก็ลบออกครับพอเขาบากแล้วนะครับมันจะเป็นแนวนี้ครับ พอเขาได้ตู้ปิดนะครับนี่ถือว่าเขาได้ตู้ปิดแล้วนะครับที่นี่ เขาก็จะมาเอาตู้เปิดนะครับเปิดแผ่นว่างดอกขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตู้เปิดทั้งหมดนะครับ นี่ครับเป็นตู้เปิดทั้งหมดนะครับ เปิดพอร์ตขึ้นมานะครับ การคำนวณตู้นะครับเราจะคำนวณตู้เปิดเนี่ยมาจนถึง พอร์ตนะครับในด้านนี้นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ครับปิดตาละหาย ทีนี้เราก็มา ต่อนะครับ เราก็จะสร้างลายนะครับตามรูปนี้นะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ลากไปครับให้มันเป็นไข่ปลาแบบนี้จุดๆแบบนี้ แต่มันเป็นเส้นตัดนะครับ ถ้ามันบ่เป็น surface ก็ลากใหม่นะครับบางทีมันอาจจะเลือกบ่ถูกซูมเข้าไปคักก็ได้ครับ ครับ ถ้ามันเป็นเนาะมันสิเฮาคลิกเทื่อเดียวมันจะติดเลยครับเพราะว่ามัน แต่ว่าคันเป็นตัวมันเป็นนี่เนี่ยเฮาคลิกจะเป็นแบบนี้ครับแต่ตัวนี้มันเป็น พื้นใหม่เฮาสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ทำคลิก3ครั้งครับ เสียเงินครับ คลิกขวา make component นะครับ แล้วคลิก3ครั้ง MP หรือ พุทพูนะครับ ลากออกมานะครับชน ไม้กั้นกลางนะครับ แล้วก็ปล่อย นะครับจากนั้นนะครับเราก็ ลากออกมาครับคลิก มูฟออกมาครับไปข้างนอกนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งถ้าจะให้ละเอียดนะครับ จะต้องเอา ไม้กั้นลมนะครับไม้กั้นมุมเห็นไหมครับนี่ครับ ผมก็จะลบ ดับเบิลคลิกแก้ขนาดนะครับผมก็จะตัดตัวนี้ออก เบิ่งกันครับผมก็จะ ตัด นะครับ เอาไม้กั้นมันอยู่ประมาณ45องศานะครับ เอาเดี๋ยวเราก็ลากไปข้างนอกครับเพื่อจะเฮ็ดงานง่ายๆนะครับ เราจะเอาขนาดตัวนี้ออกครับ ใส่พุทผู้นะครับ ตัดเนื้อทิ้งนะครับ ตัดเนื้อทิ้งนะครับ เพราะว่าเราใส่ ไม้กันนะครับเราตัดเนื้อทิ้งนะครับ พอผมได้ขนาดแบบนี้แล้วนะครับผมก็จะโยนตัวนี้เข้าไปอยู่ในแท็กในส่วนของ การหาปริมาตรนะครับ สังเกตเบิ่งแต่ผมปิดตาของการหาปริมาตรนะครับ2ตัวนี้จะหายไปนะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแท็กนี้อยู่ในปริมาตรการหาปริมาตรแล้วนะครับที่นี่พอได้ขนาดแบบนี้แล้วนะครับ เรามาเปลี่ยนหน่วยนะครับ เป็นหน่วยนิ้วนะครับ นิ้วนี้นะครับ เป็น2ส่วนเกิดเป็นนิ้วกันครับแต่ว่า ผมไม่เคยใส่นะครับผมใส่นิ้วตัวนี้นะครับ คลิก ขวานะครับเลือกวัตถุแล้วคลิกขวาแล้ว ที่ info นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวเลขนี้ไหมครับ copy ตัวเลขนี้นะครับไปนะครับ สร้างแท็บใหม่นะครับ Google นะครับ พิมพ์ไปว่าแปลงลูกบาศก์นิ้วเป็น ลูกบาศก์ฟุตนะครับ คลิกไปนะครับ กรอกนะครับ 2851.93 นะครับ แล้วกด แปลงนะครับเห็นไหมครับค่านะครับจะได้ตู้เปิดนะครับ 1.65 ลูกบาศก์ฟุตนะครับต่อดอกนะครับเอาจดค่านี้ไว้นะครับจากนั้นนะครับเอาไปเบิ่งตู้ปิดบ้างนะครับ ครบแล้ว นะครับ ค่าตู้ปิดนะครับเอาจดค่าไปเลยครับ 717.3 นะครับ พิมพ์ครับ7แล้วกดแปลงค่านะครับ ตู้ปิดนะครับอยู่ที่ 0.41 ลูกบาศก์ฟุตนะครับต่อดอกนะครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเฮานะครับไปเอาค่าพวกนี้นะครับไปใส่ใน โปรแกรม BaseWorks Pro แล้วนะครับยังบ่ทันพอใจนะครับหรือว่าเบสยังแข็งไปหรือยังนุ่มไปนะครับแค่เฮาปรับมาปรับอยู่นี่ครับปรับไปเรื่อยๆนะครับก็เอาค่าไปใส่ BaseWorks Pro เรื่อยๆนะครับแล้วปรับ เอาค่าพวกนี้นะครับหดเข้าหดออกนะครับลองเบิ่งนะครับ เอาแต่มันจะฮุบบ่ได้นะครับ มันต้อง มีทริคในการตัดนะครับ ถ้าจะตัดขนาดออก ผมก็จะใส่ เส้นนี้มาซอยนะครับ ผมจะเอาเข้าไปเท่าใดเอาสมมติว่าเอาเข้าไป1นิ้ว ตัดเนื้อ1นิ้วนะมันจะได้1นิ้วนะครับ เราก็จะ ครับ ใส่ Extrude ใส่ในส่วนของ พุทพูนะครับ เอาเนื้อวัตถุออกนะครับเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าบ่เฮ็ดแบบนี้นะครับ สิเฮ็ดแบบ มาคลิก เข้าไปแบบนี้มันบ่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นตัดนะครับ ตัวนี้เราตัดมุมมันแล้วนะครับมันจะบ่ได้นะครับ เห็นบ่ครับ แต่ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม เนี่ยแบบนี้นะครับเป็นด้านกลางเนี่ยแบบนี้สามารถ ฮุบเข้าไปได้นะเห็นไหมครับเนื้อมันก็จะหายเข้าไปนะครับ เหมือนข้างบนด้วยกันครับเราบ่สามารถหดลงเลยนะครับได้นะครับเห็นบ่ มันจะยืดได้อย่างเดียวครับแต่ว่าบ่สามารถหดได้เพราะว่ามันเป็นองศานะครับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยาก เฮ็ดเนื้อด้านบนให้หายไปนะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไป แล้ววาดเส้นลายนะครับ ให้เป็นเส้นตรงนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา ใส่ พุทพูนะครับ ตัดมันออกนะครับ พอตัดออกแล้วเฮามาเบิ่งนะครับ ค่านี่มันเปลี่ยนไปบ่นะครับ บ่ครับ ค่าตอนแรกมันอยู่ 717.3 มันบ่ครับ ตอนนี้เราตัดเนื้อมันออกไปอีกนะครับ มันก็จะเหลืออยู่ 648.34 นะครับพอเราเอามาคำนวณนะครับ มันก็จะลดลงนะครับ ปริมาตรของตู้ปิดก็จะลดลงนั่นเองนะครับ หรือตู้เปิดนะครับ ถ้าเราตัดไปเรื่อยๆนะครับ หรือเราจะเพิ่มเรื่อยๆก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราออกแบบนะครับ การเบิ่งลมนะครับ ลมมันออกเร็วหรือออกช้านะครับ มันจะมีสูตรอยู่นะครับ จะใส่ให้เบิ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้อยู่ 0.37 ลูกบาศก์ฟุตนะครับ เป็นหยังผมคือบอกว่ามันแม่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ ตามสูตรที่ นักเล่นนะครับคำนวณกันนะครับ โดยใช้ เครื่องคิดเลขหรือว่าโดยใช้เครื่องคิดเลขนะครับ หรือว่าเอากระดาษนะครับ มาคอยคำนวณแต่ละส่วนนะครับ พวก ที่เป็น แต่ละส่วนแบบนี้จะแบ่งครึ่งแบ่งหยังนะครับ ก็ตามที่เพิ่นออกกันมานะครับ ผมก็จะใส่ไปเลยครับ 12 นะครับ นิ้วนะครับ คูณ 12 นะครับ จะให้เห็นนะครับ จะให้เบิ่งนะครับว่า สิ่งที่ผมเฮ็ดนี่มันถูกต้องบ่นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 12 คูณ 12 นะครับ หลักการคือ 12 คูณ 12 เบิดนะครับ ทั้ง 3 ด้านนะครับ ใส่ 12 เข้าไปนะครับ ถ้าเราใส่เครื่องคิดเลขคำนวณนะครับ 12 คูณ 12 มันสิได้ เท่าใดมาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ 12 คูณ 12 คูณ 12 นะครับ 1728 นะครับ ตัวนี้เราก็12 คูณ 12 กันนะครับ นะครับ12คูณ12นะครับ1728นะครับเห็นบ่ครับค่าตัวเดียวกันนะครับ1728นี่มันจะได้1ลูกบาศก์ฟุตนะครับเดี๋ยวผมลอง เอาใส่ให้เบิ่งนะครับ1728นะครับ เห็นบ่ครับ1ลูกบาศก์ฟุตนะครับคือกันนะครับแต่ตัวนี้ มันดีตรงที่ว่าเฮาบ่ต้องมา แบ่งนะครับที่ว่าเป็นพวก พื้นที่ ยากๆนะครับเฮาบ่ต้องมาคำนวณยากนะครับเฮาวาดแล้วเฮาคลิกแล้วเอาไปใส่ อันนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มันจะยาวเนาะผมก็เอาไว้ ส่ำนี้ก่อนนะครับส่วนคันเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ช่วยแชร์ออกไปนะครับเพื่อให้ พี่น้องที่เล่นเครื่องเสียงนะครับ ที่ต้องการคุณภาพของ ตู้นะครับ ให้ไปลองเล่นลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ได้ผลจั่งใดก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยครับ หรือว่าติดปัญหาหยังก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับก่อนจากกันก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับให้กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับฝากไว้ส่ำนี้ครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ